นี่คือข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะครับ เราจะกินกับ ปลาไหลทีนี้แหละคือข้าวที่จะเราจะเอามาทำ ข้าวเหนียวหน้าปลาไหลนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำ ข้าวหน้าปลาไหลนะครับ หนึ่งของเขาคือ ผ่าไส้นะครับ ผ่าท้องเอาไส้ออกเอาขี้ออกนะครับ จากนั้นเราก็จะทุบหลังนะครับ ดูกระดูกนะครับ เราจะทุบให้มันแบนๆออกนะครับ เรียบร้อยนะครับปลาไหลเรา ต่อไปเราก็จะไป ย่างนะครับ นะครับ เพื่อให้ได้ รสชาติ เนื้อปลาไหล ที่กลมกล่อมนะครับ พริกนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ จะพลิกนะครับพลิกให้ไฟอ่อนๆนะครับ เนื้อมันจะได้เหลืองอร่อยนะครับ ไฟแรงไม่ได้นะครับ มันจะไหม้นะครับสุกเลยพี่น้องบาดนี้สุกเลยได้บาดนี้เฮาสิไปเฮ็ดข้าวหน้าปลาไหลได้ครับบาดนี้วันนี้เฮาเฮ็ดข้าวหน้าปลาไหลได้ครับข้าวเหนียวของแท้ต้องติดมือเลยครับขั้นบ่ติดมือเขาเอิ้นข้าวเจ้านี่ต้องข้าวเหนียว ได้สามคำคำละห้าสิบบาทอิ่มครับนะครับของเฮาในคำหนึ่งในอิ่มครับไปเฮ็ดเวียกได้เห็นบ่ครับนี่บาทนี่แนวกินกับข้าวหน้าปลาไหลเฮาเนี่ยนะครับ คือ อันนี้คือแจ่วนะครับอย่างแซ่บนี่ครับแจ่วแจ่วอันนี้แห้งขาดบ่ได้ครับ แห้งเข้ากันอำลำเลยครับตำบักหุ่งครับแซ่บปานหยังเลยครับมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งครับนี่ครับปลาไหลปึ๊บเนี่ยนี่ครับปลาครับครับอันนี้ตำบักหุ่งแจ่วครับบาทนี่
มากินน้ำแนวเอ้ยโอ้ยตาแซ่บเถอะเนาะมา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 ฮะ
อืมอืม
ข้าวหน้าปลาไหล
หน้า ปลาไหล
นะครับ ภาษาอีสานเผาคาเฮาเอิ้นกินข้าวปิ้งเอียนนะครับมื้อนี้กินข้าวกับปิ้งเอียนไม่ต้องซีเรียสนะครับ
สำหรับมื้อนี้ก็เรียบร้อยครับข้าวหน้าปลาไหลของเฮาพ้อกันคลิปหน้าครับ อาจจะมีข้าวหน้าอื่นนำครับ ขอบคุณคร
ครับผั
บ
มสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ